ปังบ่ไหวจ้า AB เนาะค่ะพี่น้อง วันนี้วันเสาร์ที่ 17 กันยายน 2565 เนาะค่ะ มื้อนี้ AB มีงาน 3 งาน ผู้ใดอยู่ใกล้ไสก็ไปหั้นเด้อ ไปให้กำลังใจกันหลายๆเด้อจ้า งานแรกก็ตอนบ่ายโมงเนาะค่ะ อยู่โตโยต้า งานที่สองก็อยู่ร้านอาหาร งานที่สามก็งานคอนเสิร์ตเนาะค่ะ ไผใกล้ไสก็ไปหั้นเด้อจ้า
ก็จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนนะ you I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้ฉันทำยังไง เลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนนะ you I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้ฉันทำยังไง เลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า